สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ค13101 กับคุณครูอภิสราลมลอย หรือคุณครูอีฟนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาต่อจากเรื่องที่แล้วนะคะ เด็กๆพอจำกันได้ไหมคะลูก เราจะมาต่อกันในเรื่องของการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แต่รอบที่แล้วเรามาในรูปของการบวกนั่นเองใช่ไหมคะลูก วันนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของการลบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาพัฒนาความรู้เหมือนเดิมกันก่อน โดยวันนี้ครูอีฟมีโจทย์มาให้คือ เมย์มีเงิน 3,255 บาท เมย์ซื้อกระเป๋าไปและเหลือเงินอยู่อีก 2,950 บาท ครูอีฟอยากทราบว่าถ้าเมย์เนี่ยมีเงิน 3,255 บาท แล้วเมย์ก็ซื้อกระเป๋าไปแล้ว แต่เงินในกระเป๋าของเมย์ยังเหลืออีกนะคะ เหลืออีก 2,950 บาท มันจะมีวิธีการหาแบบนี้นะคะ คือนำเงินที่เมย์มี 3,255 ลบช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมคืออะไรคะเด็กๆ คือราคากระเป๋าที่เมย์ซื้อไปนั่นเอง และจะเหลือเท่ากับเงินที่เมย์เหลืออยู่ในมือนะคะ ซึ่งก็คือ 2,950 บาท เดี๋ยวเราไปดูวิธีหาพร้อมกันเลยค่ะ วิธีการหานะคะ คือ 3,255 ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 2,950 ใช้ความสัมพันธ์เหมือนเดิม คือใช้ความสัมพันธ์การบวกและการลบนะคะ จะได้ว่า 3,255 ลบ 2,950 อ่ะ ดูนะคะ เด็กๆดูดีๆนะ ทำไมมันถึงนำไปลบ ทำไมมันถึงนำไปลบ มันจะไม่เหมือนกันหาความสัมพันธ์การบวกอย่างเดียวนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ หลักการของการลบเนี่ยคือตัวตั้งตามที่ครูวงลูกศรนี้เลยนะคะ ตัวตั้งต้องมีค่ามากกว่าตัวลบ ตัวตั้งต้องมีค่ามากกว่าตัวลบ ตัวลบคือตรงนี้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าในกรณีที่ตัวตั้งของเรามีค่าน้อยกว่าตัวลบ มันจะไม่สามารถหาผลลัพธ์ได้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงนำ 3,255 แล้วจึงไปลบกับ 2,950 นะคะ ถึงต้องใช้วิธีลบ ถ้าเรานำไปบวกค่ามันจะเพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าในช่องสี่เหลี่ยมของเราจะมีจำนวนที่มากกว่า 3,255 และมากกว่า 2,950 ซึ่งมันไม่สามารถลบได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตที่จะบ่งบอกว่าใช้วิธีการบวกหรือการลบนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็นำเจ้าตัวเลขที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ มาหาคำตอบจะได้เท่ากับ 305 แล้วเราลองเอาคำตอบที่เราหาได้มาแทนค่าลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งก็คือมาจากตามโจทย์ด้านบนตรงนี้นะคะ 3,255 ลบช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขลงไปคือ 305 หาคำตอบมาได้เท่ากับ 2,950 ซึ่งเป็นไปตามโจทย์ ดังนั้นจึงจะได้ว่านะคะคำตอบของตัวเลขที่หายไปคือ 305 นั่นเองค่ะ โดยหลักการใช้ความสัมพันธ์ของเขาก็จะใช้ความสัมพันธ์คล้ายกับในเรื่องของการบวกก่อนหน้านี้เลย ก็คือใช้ความสัมพันธ์ทั้งการบวกและการลบ มีความสัมพันธ์กันของจำนวน 2 จำนวน ซึ่งก็คือ 2,950 และ 3,255 จะได้ดังนี้นะคะ 2,950 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 3,255 3,255 ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 2,950 และ 3,255 ลบ 2,950 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่อนักเรียนสังเกตจะเห็นได้ว่ามีตัวเลขนะคะ 2 จำนวนนี้สัมพันธ์กันไปมาทั้งการบวกและการลบ ส่วนจะช่องสี่เหลี่ยมนั้นแน่นอนค่ะ ลองเดาสิคะ เติมตัวเลขอะไร ใช่แล้วค่ะ เก่งมาก จะต้องเติมตัวเลข 305 เข้าไปนั่นเองค่ะ ลองนักเรียนลองเติมนะคะ 305 305 305 นะคะ นักเรียนจะได้ว่ามันเป็นตัวเลขที่หายไปพอดีเป๊ะ ไม่ใช่ว่าตรงนี้เป็นบวกแล้วจะเป็นตัวเลขอื่น ตรงนี้เป็นลบเป็นตัวเลขอื่น ไม่ใช่นะคะ เราต้องดูความสัมพันธ์ของมันด้วย ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่านะคะ ราคากระเป๋าที่เมย์ซื้อไปเป็นราคา 305 บาทนะคะ ตรวจคำตอบก็จะได้เป็น 3,255 คือเงินที่เมย์มีตอนแรก ลบกับราคากระเป๋า 305 บาท เหลือเท่ากับ 2,950 เป็นไปตามโจทย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองทำหาตัวไม่ทราบค่าในเรื่องของการลบดูนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดสสวท ในหน้าที่ 47 นะคะ ลูกหน้าที่ 47 เปิดเลย เปิดหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ได้เปิดให้เรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน ไปหาแบบฝึกหัดมาก่อน แล้วก็เปิดไปหน้า 47 ไว้รอเลยนะคะ ถ้าเมื่อนักเรียนเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะครูอีฟจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง คือข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ เราไปเริ่มที่ข้อที่ 1 กันเลยค่ะอ้อลืมบอกอีกหนึ่งอย่างค่ะ ตอนครูอีฟอธิบายไม่แนะนำให้เด็กๆเขียนไป ดูไปจดไปดูไปนะคะ แนะนำให้เด็กๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เลือกวางดินสอฟังสิ่งที่ครูอีฟ พูดก่อนให้จบให้เข้าใจแล้วจึงลอกเข้าไปเนาะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ข้อที่ 1 ช่องสี่เหลี่ยม ลบ 895 เท่ากับ 1,800เรามาเริ่มหากันเลยค่ะ แต่สิ่งที่สังเกตข้อนี้จะไม่เหมือนตัวอย่าง ไม่เหมือนเพราะอะไร เรามาดูกันเลยนะคะ เหตุผลที่ไม่เหมือนก็เพราะว่าตัวเลขที่หายไปตรงนี้นะคะ เป็นตัวตั้ง ตัวตั้งต้องมีค่ามากกว่าตัวลบถึงจะสามารถหาคำตอบได้ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องนำจำนวน2จำนวนนี้มาบวกกันนะคะลูก เมื่อบวกกันบรรทัดที่2เราจะได้ 1,800 บวก 895 เท่ากับ 1,903 นั่นเองค่ะ เราลองเอาเจ้า 1,903 ไปแทนค่าในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และหาดูปรากฏว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงตอบ 1,903 เวลาตอบย้ำอีกหนึ่งครั้งไม่เอาคำตอบหลังเท่ากับนะคะ เอาคำตอบที่เราหาได้ในช่องสี่เหลี่ยมมาตอบนั่นเองนะคะลูก ต่อมาค่ะ เรามาดูกันในข้อที่2นะคะ ข้อที่2 2,740 ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 1,812 นักเรียนจะเห็นได้ว่า ข้อที่2เนี่ยจะเหมือนในตัวอย่างเมื่อกี้เลย เหมือนที่เมย์ซื้อกระเป๋าเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีขั้นตอนการทำไม่เหมือนกัน ตรงขั้นตอนนี้ข้อ1จะเป็นบวก เห็นไหมลูก ต่อมาข้อที่2ขั้นตอนนี้จะเป็นลบ เหตุผลเพราะฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ จำนวนที่หายไปคือ ตัวลบ ตัวลบจะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้ง ก็คือน้อยกว่าตัวนี้ ดังนั้นจึงนำเจ้า2จำนวนนี้ไปลบกัน มันถึงจะมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งนะคะลูก เมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปลบกัน บรรทัดที่2จะได้คำตอบเป็น 928 นำคำตอบที่เราได้ ลงไปแทนค่า เราก็ตั้งเลยค่ะ 2,740 บวกช่องสี่เหลี่ยม เอาตัวเลขมาใส่ 928 แล้วเราหาคำตอบดูจะได้เท่ากับ โทษทีนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบครูอีฟเขียนผิดนะคะ ลูกตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบเนาะ จะได้เท่ากับ 1,812 ย้ำอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะครูอีฟเขียนผิดนะ นักเรียนอย่าลอกผิดนะคะลูก เพราะบรรทัดดังนั้นเราต้องเอามาจากด้านบนนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ลูกทำสไลด์ผิดนะคะ ตอบตอบได้เลยค่ะ ตอบเท่ากับ 928 ตามในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ครูอีฟก็มีการบ้านประจำวันมาให้นักเรียนฝึกนะคะทำในเล่มเดิมเลยก็คือในหน้าเดิม แต่ทำต่อในข้อที่3ถึง5ข้อ1กับข้อ2อยู่ในวิดีโออยู่ในเมื่อกี้เลยนะคะสไลด์เมื่อกี้นักเรียนก็ย้อนวิดีโอกลับไปดูนิดนึงนะคะลูกเขียนใส่ลงไปในเล่มได้เลยนะคะ อย่าลืมใช้ไม้บรรทัดในการขีดช่องสี่เหลี่ยมตรวจสอบงานเขียนตัวเลขให้ชัดเจนด้วยนะคะลูก และที่สำคัญอย่าลืมฝึกหัดท่องสูตรคูณเป็นประจำทุกวันด้วย วันนี้ครูอีฟก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ